สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาทุกท่านนะคะมาชมบ้านมือสองค่ะ ราคาจับต้องได้ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะคะ รายล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่และก็ไม้ประดับค่ะ ตัวบ้านตั้งอยู่ในเขตชุมชนบนเนื้อที่ สองร้อยสิบสอง ตารางวาค่ะ อยู่ที่อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เปิดขายในราคา สองล้านห้าแสนบาทค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตารางเมตรค่ะ ภายในบ้านนะคะจะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนค่ะ ห้องสูตรจะมีห้องน้ำในตัวนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็ air condition ค่ะ ผ้าม่านทุกห้องเพิ่งจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่มีฝ้าเพดานสูงค่ะ รับรองได้ว่าอากาศโล่งโปร่งสบายแน่นอนค่ะ สำหรับห้องครัวนะคะ จะถูกแยกออกจากตัวบ้าน มีเคาน์เตอร์ทำอาหารแบบครัวฝรั่งค่ะ ซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถดัดแปลงทำเป็นห้องนอนได้อีกห้องหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าห้องมีขนาดใหญ่ถึง สี่คูณแปด เมตรเลยทีเดียวค่ะ ภายในตัวบ้านนะคะ ก็จะมีโรงจอดรถค่ะ ซึ่งสามารถจอดรถยนต์ได้ถึง สอง คันเลย บริเวณหน้าบ้านก็จะมีพื้นที่ หนึ่งร้อย กว่าตารางวาเลยค่ะ สามารถสร้างอาคารพาณิชย์ได้อีก สอง ห้องใหญ่ๆเลย สำหรับท่านไหนนะคะที่ชอบค้าขายค่ะ ถนนหน้าบ้านก็กว้างถึง แปด เมตรเลยทีเดียวค่ะ ตัวบ้านของเรานะคะ ห่างจากตัวเมืองขอนแก่นอยู่ที่ สี่สิบ กิโลเมตรค่ะ ห่างจากโรงพยาบาลน้ำพอง แปด กิโลเมตร ห่างจากศูนย์ราชการอำเภอน้ำพอง สาม กิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนน้ำพองศึกษา สาม กิโลเมตร ห่างจากสถานีรถไฟน้ำพอง สอง กิโลเมตร ห่างจากตลาดสดเทศบาล สอง กิโลเมตร และห่างจากโลตัสเอ็กเพรสเพียง ห้าร้อย เมตรเท่านั้นค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ปากทางเข้าหมู่บ้านค่ะ ยังมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยนะคะ ทุกๆวันตอนเย็นค่ะ จะมีชาวบ้านนำผักสดอาหารสดค่ะ มาวางขายที่ตลาดกลางหมู่บ้าน ถือได้ว่าสาธารณูปโภคครบถ้วนค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ มีเอกสิทธิ์โฉนดครุฑแดง พร้อมโอนแน่นอนค่ะ ฝากถึงท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาบ้านมือสองพร้อมอยู่ ราคานี้เลยค่ะ สองล้านห้าแสนบาทค่ะ ติดต่อขอชมบ้านได้ทุกวันนะคะ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นโชว์หน้าคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ